Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch very interesting video about coconuts. We are gonna watch a coconut video today and the title is very surprising for me. It is very interesting. The price has dropped. Coconuts are now only 2 baht each. Luang Por Daeng has an idea to make custard. Is this coconuts is really 2 bahts? This is so cheap. I remember that when we were in Thailand, we were buying coconuts in 50 baht. Okay, it is very different. It is very high differences. I don't know what is the reason. Maybe there are so much coconuts. Maybe everywhere is coconut. So this is why the price is getting low. We are gonna watch this video from Channel 7 HD News YouTube channel. Thank you, my friends, for this video. And let's start.
และอันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของ
No subtitles.
ราคาข้าวอย่างเดียว
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะ มะพร้าวที่เรากินกันอยู่ดื่มกันอยู่แบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ราคาคุณรู้ไหมเหลือลูกละ2 บาทเท่านั้นเอง
มะพร้าวน้ำหอมอะเหรอคะ
ทั้งลูกเนี่ยนะ
มะพร้าวน้ำหอมทั้งลูกค่ะ
คือก่อนหน้าเนี้ยเห็น
โอ้
อ้อ
ว่าเขาขายกันนะ10 บาทต่อลูก
อาใช่ครับ
ตอนนี้2 บาทแล้วเหรอคะที่หน้าสวนเนี่ย
2 บาท 2 บาทแล้วตอนนี้โอ้โหบอก
I'm really curious about it. Is it true? 2 baht. It is unbelievable. It is sounding unbelievable. I can't believe that. How is this possible? Really? I'm curious about your opinions, my friends. Is this really true? Okay, this is very surprising.
เลยเกษตรกรนี่แบบว่าปาดเหงื่อกันเลยนะคะเพราะว่าราคาเนี่ยมันถูกมากจริงๆนะด้วยปัญหาที่ว่าประเทศไทยเองเนี่ยไม่สามารถที่จะมีการแข่งขันเรื่องของราคามะพร้าวได้ในตลาดโลกเนี่ยนะคะสู้เวียดนามไม่ไหวราคาก็เลยตกต่ำแบบนี้แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเจอเหตุการณ์แบบนี้ไทยช่วยไทยค่ะที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะหลวงพ่อแดงค่ะเขาก็เลยอยากจะช่วยชาวบ้านมาช่วยรับซื้อมะพร้าวน้ำหอมจากชาวสวนเนี่ยนะคะที่ตอนนี้ราคาตกต่ำมากแล้วก็ไปผลิตเป็นเขาเรียกว่ามะพร้าวสังขยาน่ารับประทานมากไปดูกันค่ะ
Okay. Okay. Is this caramel? It is looking like something like caramel. <laughs> So they are filling coconuts with this thing. Okay, I don't know what it is, but okay, it must be delicious. Is it something like cake? Okay, very interesting. It is looking so liquid. Very liquid. Okay. Okay.
สารอะ
เนี่ยค่ะโอ้โหน่ากินไหมคะ
โอ้ดูดีมากค่ะ
Oh.
โอ้โฮ
คุณ
น่ากินไหมคะแล้วแบบร้อนๆข้างในนี่คือเป็นสังขยานะ
อ
ค่ะ
แต่มาผสมกับน้ำมะพร้าวที่อยู่ข้างในมะพร้าว
า
แล้วคือต้องบ
โอ้โ
น้ำหอม
อกว่าบวกกับความหอมของมะพร้าวน้ำหอมอะยิ่งจะทำให้สังขยาเนี่ยมันกลมกล่อม
ฮ
อ๋อมันนัว
เข้าไปอีกอะคุณ
เรียกว่ามันเป็นภาพที่มีกลิ่น
ขึ้น
What is this?
เลยนะครับเนี่ยแต่กลิ่นหอมนะ
นะคะ
กลิ่นหอมนะ
กลิ่นหอมเลยนะอุ้ยดูสิน่ากินนะคะเช้าๆแบบนี้นะอยาก
ค่ะ
ครับ
จะได้สัก
Is it something with egg, my friends? It is something like crepe or something.
I'm really so curious about it. What is it? So maybe this is not 2 baht, right? Maybe this is 10 baht or something.
ลูกสองลูกนะคะที่เห็นอยู่อันนี้คือพระเมธีวชรประชาธรเจ้าอาวาสวัดอินทารามค่ะหรือว่าที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าหลวงพ่อแดงนะ
เออ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะหลวงพ่อแดงลงไปเยี่ยมพื้นที่กับตัวเองเลยเพราะว่าอันนี้เป็นร้านจากไอเดียของท่านในการเปิดร้านสังขยามะพร้าวอ่อนที่ริมถนนแควอ้อมอำเภออัมพวาค่ะซึ่งนักศึกษาหน่วยวิทยา
Okay.
บริการมจรวัดอินทารามจัดขึ้นมาเพื่อจะช่วยเหลือชาวสวนมะพร้าวน้ำหอมที่ตอนนี้ประสบกับ ปัญหาราคามะพร้าวน้ำหอมตกต่ำเหลือลูกเพียง2
What is this?
บาทโดยขอรับซื้อมาในราคาลูกละ3 บาท ก็เลยให้ราคามากกว่าตลาดสักหน่อย
ครับ
ค่ะ
นะคะก็เป็นการช่วยเหลือชาวบ้านชาวสวนกันไป
Is it delicious?
นอกจากช่วยชาวสวนแล้วยังสามารถสร้างรายได้หมุนเวียนให้กับผู้ผลิตวัต
I don't know. Is it right? 200 baht? From 2 baht, it make 200 baht. Is it not too much? Is this baht? If I remember, if I can see, if I understand it correctly.
ถุดิบในชุมชนด้วยนะคะแล้วพอรายได้ที่ได้มาเนี่ยถามว่าเอาไปทำอะไรหลวงพ่อบอกเงินตรงนี้เอาเข้ากองทุนผ้าป่าการศึกษาสนับสนุนการเรียนฟรีที่วัดอินทารามซึ่งราคาขายเนี่ยนะคะที่ 5 ลูก200
Okay.
บาท
อา
เห็นไหมเขาคือถือกันไปเป็นถุงๆแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
ราคาดีมาก
อืม
200 บาทคุณเอาไปเลย5 ลูกนะคะหรือว่าถ้าอยากไม่อยากจะกินไม่อยากจะอะไรอย่างเงี้ย
อา
ลดความอ้วนอยู่
ครับ
น้ำมะพร้าว
อ๋อ
สดชื่นสักหน่อยไหม
Okay.
อืม
ครับ
แก้วละ15 บาทเท่านั้นจ้ะ
อืม
นี่แบบนี้แล้วเขามีการแบบทำดีด้วยนะเห็นไหมคะดูสะอาดสะอ้าน
แพ็กเกจเขาสวยมากเหมือนกันนะ
สามารถนำไปเก็บเอาไว้ได้เหมาไปแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้นะเอาไปกินที่หลังตอนร้อนๆให้มันสดชื่นสดใจกันได้จุดขายเขาบอกว่านี่คือความสดความหอมมีสโลแกนว่าอิ่มท้องอิ่มใจได้บุญอีกต่างหากค่ะ
ขณะนี้มะพร้าวราคาตกต่ำ แต่ถ้ามาแปรรูปเป็นมะพร้าวสังขยา เราก็ได้มูลค่าเพิ่มพอมะพร้าวสังขยาหนึ่งลูกเนี่ยจะช่วยคนได้10 ครอบครัวตั้งแต่1ช่วยคนปลูกชาวสวน2คนปอกก็ได้เงิน3เมื่อ จะใช้น้ำสังขยาก็ต้องพึ่งไข่เป็ด
Tomato.
คนเลี้ยงเป็ดก็ได้เงิน น้ำตาลมะพร้าว ก็ต้องใช้น้ำตาลในสมุทรสงคราม กะทิก็ต้องใช้กะทิสมุทรสงคราม แต่มะพร้าวสังขยาที่นี่กะทิเขาขูดเอง คั้นเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งใคร
อุ้ยชอบแนวคิดหลวงพ่อแดงมากนะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือเป็น feel แบบ circular economy นะเศรษฐกิจหมุนเวียนคือทุกๆอย่างใช้อยู่ในชุมชน
อืม
ใช่
แล้วต้องใช้ในจังหวัดนี้ด้วยเท่านั้นนะในอัมพวานะคะก็เป็นการสร้างรายได้กับชุมชนไปดีอ่ะคุณผู้ชมอร่อยนะคะอิ่มอกอิ่มใจแถมได้บุญด้วยค่ะใคร
Aroy.
อืม
สนใจ นี่ร้านอยู่ตรงริมถนนแควอ้อมนะคะด้านซ้ายมือก่อนถึงโรงพยาบาลอัมพวา
Aroy Mark.
หรือถ้าใครมีจิตศรัทธาอยากจะร่วมสร้างเจดีย์ทางปัญญา สามารถร่วมสมทบทุนการศึกษาได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 1873286306 ชื่อบัญชีวัดอินทารามเพื่อการศึกษานะคะ ขึ้นอยู่บนหน้าจอเนาะก็อันนี้ตามจิตศรัทธานะคะ
ค่
ครับ
ใครอยากร่วมสมทบทุนก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ที่ตัวเองมี
ะ อืม
อืม
นะคะหรือว่าถ้าใครผ่านไปนะเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แวะไปซื้อสักลูกสองลูก
อา
อุดหนุนชาวบ้านสักหน่อย
อืม
แล้วแวะมาแชร์กันด้วยนะว่ารสชาติเป็นยังไงกลิ่นหอมแค่ไหน
ค่ะเชื่อว่าถ้าไปแถวนั้นเนี่ยเดี๋ยวรถกระจกรถนะแล้วก็ไม่ต้องดูแผนที่เลยตามกลิ่นไปค่ะ
ค่ะ
ครับ
นะนะคะไม่หลงอย่างแน่นอนนะคะ
Okay. So this is the end of the video, my friends. It is definitely very interesting. It must be very delicious. Aroy Mag! But I don't know what it is. <laughs> I don't know what they are filling it, the coconuts with. I don't know what is that mixture. And it was writing 200. Is it 200 baht? From 2 baht to 200 baht. It is a very big difference. I'm so curious about what's inside to make it that expensive. Okay, but it must be delicious. Thank you, Channel 7 HD News YouTube channel, for this video. Unfortunately, I couldn't understand. Maybe you can give me informations in the comments, my friends. I'm so curious about what is this food. Thank you for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself, and let's see you in the next videos. Bye bye.